ฟังจากปากฟิล์มรัฐภูมิแจงปมมีหมายเรียก Forex สามดี พร้อมชี้แจง ดี เอส ไอ จากกรณีที่ฟิล์มรัฐภูมิโตคงทรัพย์ มีรายชื่อเป็นหนึ่งในผู้ที่ถูกพนักงานสอบสวนคดีพิเศษ กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่า ดี เอส ไอ ได้ออกหมายเรียกให้มาพบกับพนักงานสอบสวนในฐานะเป็นพยานในคดีฟอกเงิน Forex สามดี โดยมีเส้นทางการเงินเชื่อมโยงกับอภิรักษ์โกฎธิ และล่าสุดค่ะ ฟิล์มรัฐภูมิได้ออกมาอธิบายถึงเรื่องนี้ไว้ผ่านทางคลิป ไอ จี โดยได้มีเนื้อหาใจความว่า
สวัสดีครับ ผมฟิล์มรัฐภูมินะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับที่ทุกๆคนแสดงความเป็นห่วงมาถึงผมเยอะมากนะครับ ขอบคุณทุกๆความรักความเป็นห่วงครับ เข้าเรื่องเลยครับ มีคนรอฟังเยอะมาก เหตุผลที่ผมไม่ได้มาตั้งแต่เมื่อวานเพราะว่าผมยุ่งมากนะครับ แล้วก็เมื่อเช้าเนี่ยผมประชุมงานทั้งวัน เชื่อไหมว่าประชุมงานไม่รู้เรื่องเลย เพราะว่าลูกค้าทุกๆท่านเป็นห่วง แล้วก็ถามว่าฟิล์มเป็นอะไร เป็นยังไงบ้าง เป็นห่วงนะ แทบไม่ได้คุยเรื่องงานเลยครับ พอเสร็จงานปุ๊บผมก็เลยรีบมาอัดคลิปวิดีโอชี้แจงสั้นๆ ให้กับทุกๆคนได้รับทราบกัน ครั้งนี้ขอแบ่งเป็นสองเรื่อง เรื่องแรกก็คือว่าที่เป็นข่าวว่าผมไปเกี่ยวโยงกับ Forex ทรี ดี ขอบอกเลยครับว่าผมไม่เกี่ยวข้องนะครับ แล้วก็ไม่เคยรู้เห็นอะไรมาก่อนเลย ว่าเขาไปทำการหลอกลวง หรือไปอยู่ในวงแชร์นั้นไม่มีไม่มีผมแน่นอน และก็ไม่มีชื่อผมอยู่ด้วยนะครับ แต่เหตุผลที่มันมีชื่อฟิล์มไปอยู่ในบริษัทนี้ได้ยังไง มันเกิดจากสิ่งเหล่านี้ครับ ผมขอเกริ่นสั้นๆให้กับคนที่ไม่รู้จักผมได้ฟังก่อน อยากจะบอกว่าฟิล์มรัฐภูมิเนี่ยไม่ได้เป็นแค่นักร้องแล้วก็ดารานะครับ ผมเองมีธุรกิจหลากหลายตัวครับ แล้วก็ทำมายาวนานมาก หลักๆเลยที่โดดเด่นนั่นคือเรื่องของบริษัททำโปรแกรมเมอร์ครับ ในส่วนโปรแกรมเมอร์นั้นรวมไปถึงซอฟต์แวร์และรวมไปถึงเกมด้วยนะครับ เกมเนี่ยเราทำให้กับทั่วโลกเลยนะครับ ประเทศหลักๆที่จ้างเราก็จีนและเวียดนามนะครับ คนไทยก็มีบ้างหลังๆในเกมของคนไทยโด่งดังเพราะว่าทั่วโลกเขาชอบลายเส้นของคนไทย คนไทยเก่งวาดสวยครับ ผมก็มีทีมวาด มีทีม client ทีมออกแบบ ทีมดีไซน์นะครับ ก็มีบริษัทมาจ้างทำเยอะมากเอาตัวอย่างคร่าวๆไวๆ ไม่ว่าจะเป็นซอฟต์แวร์โปรแกรมนะ บริษัทชั้นนำระดับโลกเนี่ยก็อยู่กับเราหมดนะครับ ทั้งภาครัฐและเอกชนนะครับ เนี่ยเกมจำพวกไหนจำพวกนี้ฮะ ไม่ว่าจะเป็นเกมจากโรงพยาบาล เกมที่สอนหนูๆที่เป็นออทิสติกบ้าง เป็นดาวน์ซินโดรมบ้างนะครับ เยอะมากครับ เราทำเกมมากกว่าร้อยเกมเลยนะครับนะหลากหลายกระทรวง หลากหลายนะครับ บริษัทที่มาจ้างเรา ขอผ่านไปเร็วๆฮะ อ่าแล้วครับ นี่แหละครับ เกมต้นเหตุเลยนะครับ เกมเกมนี้ครับ มีบริษัทของคุณอภิรักษ์เนี่ยแหละนะครับเข้ามาติดต่อนะครับกับผมนะครับแล้วก็ให้ผมและทีมงานเข้าไป present ผมก็ได้เข้าไป present ครับตอนแรกเนี่ยผมก็สกรีนเป็นอย่างดีแล้วนะว่าเราเนี่ยไม่ประมาทแล้วว่าเฮ้ยบริษัทมาจากไหนผิดกฎหมายหรือเปล่าแต่ในวันวันนั้นในปีหกหนึ่งเนี่ยมันไม่ผิดไงฮะเราก็ไม่รู้ด้วยครับว่าเขาเอ่อเอาเงินไปโกงใครมาหรือเขาทำอะไรเราไม่รู้ครับเราเป็นเพียงแค่ผู้รับจ้างในการทำงาน เขาก็มาจ้างบริษัทผมนะครับให้ออกแบบเกมเขียนเกมนะครับผมก็ถามว่าเฮ้ยแบบคุณจะเอาเกมไปทำอะไรเขาก็บอกว่าเขาจะเอาไปส่งให้ค่ายกาลีน่านะครับจะเอาไปส่งให้อันนี้ไม่ใช่เกมของเขาแล้วนะเกมของที่อื่นนะครับผมทำให้หลากหลายที่อันนี้จากเวียดนามจากอะไรเงี้ยนะครับ มีหลายเกมเลย นะครับ คือเขาก็มาบอกผมว่าเขาจะเอาเกมเนี่ยไปส่งให้กับค่ายกาลีน่าแล้วก็เอาไปขายผมก็บอกว่าโอ้ดีเนาะยังหนุ่มยังแน่นอยู่เลยเออรวยจังเลยครับอะไรเงี้ยก็บอกเขาทำซุปเปอร์คาร์ขายรถซุปเปอร์คาร์เราก็เออโอเคโอเคก็เลยบอกทีมงานว่าโอเคเราทำเกมให้เขาแล้วกัน นะเกมมันก็โอ้นี่แม้แต่เกมวิ่งที่โด่งดังมากๆก็บริษัทผมอีกนะครับ หลายๆคนไม่รู้ครับเพราะว่าผมก็ไม่เคยโปรโมทครับไม่รู้จะโปรโมททำไมเหมือนกันนะครับงานก็ล้นอยู่แล้วนะครับ เต็มเลยแต่ใครจ้างก็จ้างได้นะครับ ขอพื้นที่สื่อขายงานไปเลย <laughs> อ่ะหลากหลายอย่างนะเดี๋ยวให้ดูว่าว่าเกมจริงๆมันเป็นยังไงนะครับ นี่ ให้ดู อ่าเนี่ย ผมก็จะพูดไปเรื่อยนะเกมเนี่ยทำเกือบเสร็จแล้วนะ มันมีอยู่วันหนึ่งครับคือพอเราเซ็นสัญญาทุกอย่างมีเอกสารมีสัญญาครบถ้วนครับในการรับจ้างผลิต พอเราเซ็นสัญญาทุกอย่างครบถ้วนเสร็จแล้วเนี่ยเขาจ่ายเงินมาที่บริษัทเสร็จแล้วเราก็รันงานไปตามปกติครับ แล้วพอช่วงหลังๆพอมาถึงประมาณช่วงปลายปีหกสองเนี่ย เราเริ่มไม่ได้เงินครับ พอเราเริ่มไม่ได้เงินเนี่ยเราก็เริ่มโทรตามครับเขาก็หายสาบสูญไปแต่มาตามตัวได้เนี่ยน่าจะช่วงประมาณหกสองเดือนหกเดือนเจ็ดอะไรประมาณนี้ นะครับทีมงานเขาก็ติดต่อกลับมาบอกว่าเออ เอ่อคุณคุณอภิรักษ์เนี่ยนะครับกลับมาแล้วนะอะไรเงี้ย เอ่ออยู่ต่างประเทศตลอดเลยอะไรเงี้ยครับแล้วเดี๋ยวจะไปต่างประเทศอีกแล้วผมก็รีบตามครับเพราะว่ากลัวไม่ได้เงิน ก็ตามเงินกันไปเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็ บ่ายเบี่ยงแล้วก็เลื่อนเราไปเรื่อยๆ จนมันเป็นที่มาว่าทำไมมีชื่อผมเข้าไปอยู่ในบริษัทนี้ เพราะว่าเราตามไปเรื่อยๆเขาไงเขาก็ไม่โอนตังค์ให้เราจนเราก็ตามใช้ทุกวิถีทางครับจนเขาติดต่อเรากลับมาเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะขอโอนเงินเนี่ยตรงมาที่ผมเลยนี่แหละครับเป็นต้นเหตุที่ทำให้ทำไมมีชื่อผมเข้าไปด้วยผมก็บอกว่าเอาเอาดิงั้นโอนมาก่อนเลยเขาก็โอนเข้ามาครับผมก็เตรียมเอกสารทุกอย่างไว้นะครับชี้แจงเรียบร้อยนะครับกำลังเตรียมเอกสารอยู่นะครับ มันก็เข้ามาประมาณเกือบเจ็ดล้านนะครับตอนนั้นแต่ว่าไม่ใช่งวดเดียวนะมันเป็นสองล้านสองล้านอะไรเงี้ยเรื่อยๆนะครับจนครบ นะครับ แล้วก็ยังไม่ครบ กับค่าเกมนะเขาก็หายไปเลยตอนนี้ เราก็ตามตลอดพอมารู้อีกทีนึงก็คือเป็นข่าวแล้วนะครับเนี่ยเรื่องมีแค่นี้เองนะเอกสารก็มีการเซ็นสัญญาทุกอย่างนะครับด้วยลายลักษณ์อักษรถูกต้องทุกอย่างหนาขนาดนี้เอกสารนะครับเอกสารการทำเกมนะครับมีบริษัทของเขาเนี่ยที่เขามาเซ็นสัญญากับเราก็อยู่ด้วย ข้อมูลเหล่านี้ผมก็จะเอาไปยื่นให้กับทาง ดี เอส ไอ นะครับเพื่อที่ ชี้แจงตัวผมเองมีแค่นี้เองครับทุกคน เราเป็นผู้รับจ้างครับเราไม่รู้เห็นเลยกับสิ่งที่เขา ฉ้อโกงหรือวงแชร์อะไรตรงนั้นเราไม่รู้เห็น และตัวผมเองผมก็ไม่เข้าไปเล่นด้วยถ้ารู้ว่ามันเป็นวงแชร์หรือว่าหลอกลวงประชาชนเพราะฉะนั้นตัวผมก็มาพูดนะครับให้ทุกท่านสบายใจนะวันนี้นะครับและเดี๋ยววันที่แปดผมก็จะไปหาเจ้าหน้าที่ทาง ดี เอส ไอ ครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ